สดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนสมนึกพิทยาใช่ไหมคะหันไปหา FC ก่อนค่ะ วันนี้หนูมาอะไรคะ บอก FC ก่อน
มาแจกขนมเพื่อนเพื่อน
แล้วหนูมาลาอะไรนะ
มาลาคุณครู
ไปไปเรียนที่ไหนคะ
ไปเรียนที่กรุงเทพ
ไปเรียนที่กรุงเทพค่ะ ไปค่ะ เราไปหาเพื่อนกันเลย วันนี้เรามี KFC นะคะ เล็กๆน้อยๆไปฝากคุณครูกับเพื่อนๆแล้วก็มีขนมนะคะ ไปฝากเพื่อนๆก่อนที่ตาจะไปเรียนที่อื่นนะคะ โอเคค่ะ
แล้วฝากไปโรงเรียน
อ่ะถือไหมล่ะ ถือไหมล่ะ
ไม่
ไม่ถือเหรอ
ไหนนะเพื่อนเพื่อนๆอยู่ไหนนะ
จะคิดถึงเพื่อนๆไหมนะ
โรงเรียนพี่โรงเรียนพี่ลิตาอยู่ติดกับอะไรนะติดกับอะไร
ใกล้บีมเบิร์ก
โอ้โหใจดีมเบอร์เก่งจังเลย
โอ้ จะไปเรียนทุกวันไหมล่ะ
ไม่ค่ะ
โอ้ยพี่น้องเมืองดังเขามากี่เด้อไปโรงเรียนน่ะเพิ่นเพิ่นเพิ่นอยากไปเพิ่นเพิ่นมาโรงเรียนหมู่บ้านนี่พาไป
มักคักมักคัก ใกล้ดีมเบอร์ด้วย
แม่น
ไปกันเลย
นาฬิตาบ่ได้มาโรงเรียนสองสามอาทิตย์แล้วเด้ตั้งแต่ไปใส่อีสุกอีใส่คน
จน จนมาลาออก อุ้ยพี่ๆค่ะ
เออจนจนมาลาออก
จนลาออก
จนมาลาออกวันที่สิบห้าคุณครูนั่นมาเอาเอกสารนะคะจำช่วยด้วยนะ
อ๋อ โอเคค่ะ
วันที่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าเรามารับเอกสารกับคุณครูที่โรงเรียนอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดินดีๆค่ะลูก เดินดีๆนะคะอะมองด้วยค่ะลูก มองด้วย เพื่อนๆกำลังทำอะไรคะเพราะว่าบ้านเที่ยงเพื่อนๆกำลังกินอาหารเที่ยง
ได้จากข้าวสวย ได้จากเนื้อหมู
เรียนพักเที่ยงพอดีนะคะ
ได้จากฟักเขียวไปแล้วคะน้ำซุป
ฝากคุณครูด้วยสิ
ไขมันได้จาก
อันนี้ฝากคุณครูอันนี้ฝากคุณครู อ๋อขอบคุณค่ะ พี่ตามบอกคุณครูที่ว่าหนูจะไปไหน
น้ำมันหมู อ่าขอให้เด็กทานข้าวให้หมดนะคะ ถ้าใครไม่อิ่มให้ยกมือ
ยายเติมเยอะเลย
เดี๋ยวคุณครูจะเติมให้
ขอกอดก่อนไหนอะขอกัน
เศษอาหารที่เด็กไม่ทาน
งั้นไปบอกกิมกอยกับอากล้วยก่อนโอเคไหม
ไม่อนุญาตให้เด็กทิ้งลงพื้นนะคะ เด็กๆต้องทิ้งไปในช่องถาดที่ว่างอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ
บอกกิมกอยที่กิมกอยในตันเจรายโรงเรียนแล้วนะคะไปเรียนที่กรุงเทพค่ะ บอกเพื่อนๆสิลูก
ไปเรียนไปเรียนที่ไหมเราตาลงไหม
บอกฟ้าใสด้วย เดี๋ยววันที่สิบห้าเดี๋ยวป้าเอาชุดมาคืนนะลูกนะวันนี้ป้าลืมชุดมาคืนอยู่
เวกัส เวกัสลูก อาเวกัสมาแล้วเวกัสมาแล้ว
ยังไงยังไง
เวกัสสวัสดีครับ
เพื่อนเพื่อนมาลาแล้ว สวัสดีครับก่อน
บอก
สวัสดีครับก่อน
สวัสดีค่
บอกเพื่อนๆด้วย
สวัสดีครับ
ะ
บอกเวกัสกอด
สวัสดีค่ะ
บอกเวกัสกับอาเฟย
เพื่อนเพื่อน กอดเพื่อนไหมกอดเพื่อนไหมกอดเพื่อนไหม
เออ
กอดเอาไฟด้วยกอดเอาไฟด้วย
ถามถึงทุกวันเลยค่ะ นาริตาไม่มาเหรอ
กอดคุณกอยด้วย
สวัสดีกอยด้วยค่ะลูก เดี๋ยวเราเจอกันนะ
อ่ะจับเพื่อนด้วยจับเพื่อนด้วยจับมือเพื่อนด้วยมือเพื่อนด้วย
เดี๋ยวเรามาเยี่ยมบ่อยๆนะบอกเพื่อน
เดี๋ยวนิตามาเยี่ยมใหม่นะคะ
เดี๋ยวนาริตามาหาบ่อยๆนะ
บอก
ใช
ไม่เป็นไร
่
บ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนด้วย
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายเพื่อนก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูด้วยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ค่ะ
เดี๋ยววันที่สิบห้าจะเอาจะเอาชุดมาคืนน้องนะคะพอดีจะจะเอาเอกสารที่สิบห้าพอดี
โอเค งั้นพี่นอนเอาวันที่ยี่สิบห้าเลยไหม
ใช่สิบห้าสิบสิบห้าค่ะ ค่ะบ๊ายบายค่ะคุณครู
ค่ะบ๊ายบา ย
เด็กๆกำลังกินข้าวพอดีเลย
เดินดูด้วยค่ะ โอเค อามาท้ายคลิปก่อนค่ะลูก
ค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนแล้วค่ะ วันนี้พานาริตามาลาคุณครูและลาเพื่อนๆแล้วนะคะพี่ตาคิดถึงเพื่อนๆไหม อะไรคะกับ โอเคค่ะ บ๊ายบายก่อน
อ่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะด้วย
สวัสดีค่ะ